นั่นเพิ่นก็สิว่าเปิดไม่ตรงเวลามันเลยไม่ถูกก็สิว่าอีกละ
ครับครับเอาสั่นละ
เอา
เปิดบ่ทีนี้
อืม
เอาเปิดแค่ละบัดนี้นี่เอาพี่น้อง
สีก
อืมอืม
อืมขาดไปทั่วที่แบบบัด
เสียเงินล้านออกมาเป็นสิ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เลขที่รอคอย แต่ว่า จักมันสิออกบ่ออกเด้องวดนี่
กับบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้
ให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
เอา ว่าคือสิหลายตัวแท้ เดี๋ยวเบิ่งหลายพยายบัดนี้เอา
อ๋อ ฮึบเลยไหม
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ กำลังเฮ็ดงานอยู่ ลืมมือ
เฮ้ยอุ้ยตุ้ย
เฮ้ย
โอ้
ลมลมพัดแฮงแต่ยามมื้อ
ยังไงพ่อ
ฮะ
เช้าเนาะ
ยัง
ลงมา เพราะเพราะว่าจะเปิดซองลงมาบ่อย่างแห้งเลย
อัน
มื้อนี้มันสิฮ้อนเด้มื้อนี้
โอ
ลืม
้
ลืมมือว่าเปิดซองมื้อนี้พี่น้องไปเฮ็ด
มันใกล้เวลาที่นี่
ไปเฮ็ดหลายหลายอย่างเลยลืมมือเลย
เอางัวออกคอกมาติ
ฮะ
มาเอางัวออกคอกติ
แม่น
วันที่สิบสองตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเกือบครึ่งแล้วนี่
โอ้ลืม
เจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้วนี่พี่น้องที่บ่ทันเด้
ลืมลืมถ้าถ้าทีมงานบ่มานี่มันลืมเลยเด้นี่
อะไรสิเงียตะกะแตนอีก
เอ้ยเฮ็ดงานหลายอย่างพอดีทีมงานเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่าเปิดแล้วที่ว่าซั่นว่าเปิดจังได๋พอดีล่ะบ่ทันได้ฮอดเวลาดอกตอนนี้ก็เจ็ดโมง
ถึงมาเลยเพิ่น
ยี่สิบห้าแล้วนี่
อ่า
ยี่โมงยี่สิบห้า
ใกล้ใกล้จะแปดนาฬิกาห้านาทีแล้วเพราะว่าปู่สั่งไว้ให้เปิดแปดนาฬิกาห้านาทีเห็นบ่ก็พอดีล่ะบ่เป็นหยังทันทันอยู่อ่าได้ฤกษ์งามยามดีตามที่ปู่สั่งไว้อยู่
เอาเอา
อ่ะเดี๋ยว
เอาซองมาทำไมล่ะเพิ่น
โอ้ย
อยู่ใส่ละซองอ่ะ
เศร้าแสอาจารย์
โอ้ยเดี๋ยว
อยู่ใส่
อยู่ในรถพู้นแล้วตั้งแต่มื้อออกมาบ่ทันได้ออกออกไปไสเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา มาที่นี่พี่น้องเอ้ย
เออเอาก่อนเอาก่อน อืม
อืมเพิ่นนะ
ลูกเราเฮ็ดไปแล้ว
เร็ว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 
เอาคือส่งหิวเข่าวแต่พี่
อืม
นี่เขาเศร้าเลย
บ่ทันกินข้าวเลย
เรานี่ก่อนไป
สัน
กินแต่กาแฟเอาคือโดนแต่อาจารย์พี่น้องเพิ่นถามเพิ่นสิจมแหอาจารย์นี่ได้นี่
เออ
ก็บ่พร้อมก็บ่พร้อมโพ
โอ้ย
ด
หาบ่เห็นเอาไว้หมดแล้วนี่
ลืมหมองติบ่ใช่เนี่ยลืมหมองเตี้ย
หลงมองกันบ่เนี่ย
ฮะ
หลงมอง
ตายแล้วบ่ที่นี่สองหายบ่ สองหายบ่สองหายบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
คือออกแล้ว
ถือให้อีกแล้ว
เอาเอาเสียบไปทั้งแย่ทั้งเก่งแย่
โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็สิว่าอีกเด้บัดนี้เนี่ย
ถือให้อีกแล้ว
หลงมองหลงมองมองเนี่ยเอาเอาเอา
เอามามามา เร็วๆโอ้ยนั่นน่ะเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะคนนี่เนาะ
มึงคอมเมนต์ขึ้นเนี่ยไปอย่างพี่น้อง
เออ
มันก็หลงเนาะ
เพิ่นให้วุ่นวุ่นอยู่
เออเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะ
พี่น้องแฮงกันคอมเมนต์ด่าอยู่
โอ้ย
จะเปิดก็ไม่เปิดลีลาอยู่นั่นแหละพะนะเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> เอาแต่ว่าเปิดแท้ละมื้อนี้เดี๋ยว
เอา
ให้ให้ได้เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีเป๊ะนี่สิเปิดเลย
สี่ขวบเลย
สี่ขวกเลย
เอาสี่สี่
พื้อปืบเลย
อืม
มันอีกเจ้าหน้าที่อะไรพ่อ
ได้ยังยังอีกแค่นาที
ฮะ มันใกล้แล้วนี่แม่
ได้ยัง เอ้า
นี่แม่มันครึ่งแล้วนี่นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วนี่
กล้องตัวนี้ได้ป่ะนี่
ได้อยู่
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
เอา
เจ็ดโมงครึ่งแล้วพอดีแล้วสี่เราสวยแล้วนี่มันฉีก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 
เปิดได้ป่ะ
ฉีกเลย
แปดนาฬิกา
แม่น
แปดนาฬิกาห้านาทีสี่ขวบ
อืม สี่ขวบเลย
เป็นชีว่าหมองนี้อีกแล้วนะ
เออเอาพี่น้องอีกนิดนึงครับพี่น้องเด้อ
อีกนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่าให้มันได้ตามฤกษ์มันจังสิขังเนาะ
เอา เอาถ่าแป๊บนึง
แม่นถ้าถ้าบ่ได้ตามฤกษ์นี่มันสิบ่แม่นเด้
เอาเค้กถึง
แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้ออันนี้ เป็นซองของ
ผู้ให้มา
มีผู้ให้ปูมาเนาะ ถือว่าเป็นซองที่สองของปีนี้ก็แล้วกัน
ปูกับบ่ฮู้
ปูกับบ่ฮู้ปูยังซองเบิ่งอยู่ว่าอยากอยากฮู้คือกัน
อยากฮู้คือกันนี่
อ๋อเปิดมื้อนี้ปูคอยเบิ่งทีหลัง แต่ว่าถ้าปูเบิ่งเบิ่งคลิปเราก็สิเห็นอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนมาบ่คือเก่าเด้
หืม
บ่ได้เขียนหาหมื่นเด้นี่
ห้าแสน
ถวายห้าแสนเด้นี่
โอ้
เอาเดี๋ยวเปิดเลยเนาะได้เวลายัง
โอ
โอ้เค
ในเวลาใส่เดี๋ยวมันสิเริ่มสิเข้ามาฮอดเวลาแล้ว
ฮะ
พี่น้องคอมเมนต์ให้เลยได้นี่
เตี้ยเอาเปิดเลยพี่น้อง
ลีลาอยู่นั่นแหละคอมเมนต์เข้ามานี่
นี่ มันที่สองโมงเลยนี่นี่มันที่สองโมงเลยนี่แมว
อืม
นี่เหลืออีกห้านาทีนี่
เมืองเมืองเมือง
เหลืออีกห้านาทีนี่สองโมงอ่ะ
เมืองในคอมเมนต์ผมนี่พี่น้องครับลีลาอยู่นั่นแหละนี่
สองโมงห้านาที
เอาดูดู
โอ้จะเข้าเด้อพี่น้องเข้าดีก่อนกัน
เพิ่นว่าหานาทีเนาะเปิดมาหามันบ่ถึง ตรงตามมันนั่นเพิ่นก็ถือว่าเปิดไม่ตรงเวลามันเลยไม่ถูกก็ถือว่าอีกละ
ครับครับเอาสั่นละ
เอา
เปิดบัดทีนี้
เมืองนี่นะ
เอาเปิดแค่ละบัดนี้นี่เอาพี่น้อง
สีก
อืมอืม
ขาดไปทั่วที่แล้วบัด
เสียเงินล้านออกมาเป็นสิ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เลขที่รอคอย แต่ว่า จักมันสิออกบ่ออกเด้องวดนี่บัดนี้เอา
อ๋อ
โอ
ฮึบเห็นไหมเห็นสิ้ไหม
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดบ่าวอีสาน
ฮึบ
เอาผู้รุ่นหน้าจอก็รุ่นอยู่ได้นี่
คือหลายตัวแถเนาะ
หันหน้าไปเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอา
โอ้ยเจ้านี่ลีลาเนาะ
เอาเจ้าของคนเปิดเบิ่งก่อนได้ไหมเนาะ
โอ
พี่น้องน่ะคอมเมนต์มาให้เลยได้นี่
้
เอา
เอาพี่น้องแคปพี่น้องแคปที่นี่ แคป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 
เห็นบ่ ตัวน้อยบ่เป็นตาเขียนไหมบ่
พอดีพอดี
เอา
ได้บ่ได้อยู่เนาะ
พอดีครับพี่น้องก็สิไปสู้เอา
มีเลขหยังเนี่ยอ่านให้ฟังแหน่บัดนี้
เอา
ปู่สถานธรรมซองหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอ้าซองห้าแสนตัวนี้
โอ้ สองห้าแสน
อ่านะครับพี่น้องปู่สถานธรรมให้ซองห้าแสนเด้อบ่แม่นซองห้าหมื่นเด้อถ้าพี่น้องเป็นในคลิปใดว่าซองห้าหมื่นบ่แม่นครับตัวนี้คือซองห้าแสน ตัวเลขสามตัว แปด ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง สี่
โอ้สามตัวให้สองหางตัวนี้
ล่าง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สองตัวบน ศูนย์ สาม แปดศูนย์อ่าพี่น้องเฮาหลายท่าน
ศูนย์สามหรือศูนย์แปด
ศูนย์สามศูนย์แปด
ครับศูนย์สามศูนย์แปด
เอาเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องไหมเขียนตัวไม้เลย
เขียนตัวไม้เลยสิ
เขียนเขียนทับครับเขียนทับเลยครับอืม
ตัวน้อยดิ มาเอาเอาเขียนให้มันเข้มเข้มจังไง
เขียนทับเขียนทับเลย
เอาขอขอเอาสีมาปะ
เอา
บอบอบอปากกาใส่บุนี่
เอาตัวคือส่งสีสันตัวยังสื่อบ่ท่าน
เอาเอาเส้นเส้นง่ายๆก็นี่ไหม
ข่อยหิวเขาเพราะท่านจะกินเขา
ที่ไอ้พ่อง เบาหวานขึ้นเขาเศร้า
อืม
สีสีน้ำเงินไหมมีปะ
เฮ้ย
มันบ่ได้ยินกาแฟติ
บอ
เอาเอาใส่เขียนละบัดนี้
เอาสิเห็นอยู่หรอว่าสำนักแล้วเอาเอาตามเอาของแท้เพิ่นเนี่ยอย่าไปทับไปคืนเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิ
มัน เอาจังไดมัน
ว่าเนี่ยเพิ่น
เอา
ลายเส้นเพิ่นเอาลายเส้นเพิ่นนี่ล่ะ
เอาอ่านให้พี่น้องฟังน้ำ
อ่านแล้วเที่ยนึงเนี่ย
หามันตัวหน่อย
ที่ว่าผิดว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดมันเป็นศูนย์แปดเด้อพี่น้อง พี่น้องเพิ่นแคปได้อยู่ดอก
เอาเห็นบ่นี่ ได้สุกล้องบ่
ได้สุกกล้องอยู่
เอาพี่น้องแคบแคบแคบเอาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้ทีนึงเด้อท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวประกาศให้เพิ่นทีนึงเนาะ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้
เอา ปู่สถานธรรมซองห้าแสนนะครับพี่น้อง สามตัวนี่เพิ่นให้มาสองชุดสองหางก็คือแปดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งสี่ ล่างเพิ่นให้แปดห้ากับหนึ่งเก้า นะครับบนศูนย์สามศูนย์แปด เอาเท่านี้นะครับ
แค่นี้
แค่นี้ครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดเลยนี่เพิ่นให้มาตามนี้ แปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสี่
ตรงกับอาจารย์ได้บ่
เฮ้ยตรงไหน
ฮะ มีมีตรงอาจารย์ได้บ่
ตรงกับอาจารย์ได้บ่
ตรงอยู่มีตรงอยู่
มีหนึ่งเก้านี่คือสิมีตรงอยู่ กับหนึ่งสี่นี่
อืม
มักตัวใดก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อพี่น้อง สี่เจ็ดหนึ่งน่ะดิ
อืม
สี่เจ็ดหนึ่งนี่คล้ายๆกันของน้องแนนบ่ น้องแนนแนนบ่คล้ายๆกันเอา
ครับ แมน
สามตัวแต่คนละตำแหน่งซื่อ
หนึ่งเก้านี่ก็แมน
หนึ่งเก้านี่ก็แม่น
ครับ
อ่ะตรงกับหลายอาจารย์และสำนักอยู่ครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งนี่ตรงกับไอ้สูตรลับแล้วเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่า เดี๋ยว
ศูนย์ลับก็ตรงบ่
แม่นบ่ สูตรลับเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
หืม
แม่นบ่
สูตรลับเจ็ดหนึ่งสี่บ่
สูตรลับอ่ะ
เออว่ามันมีเด้
อันเจ็ดสี่ศูนย์
โอ้เจ็ดสี่ศูนย์โอ้บ่ตรงผิดแต้มหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเจ็ดสี่นั่นก็ถือคือกันนั่นแหละ
ลองเอาไปเปรียบไปเปรียบครับไปเปรียบไปอันนี้มึง
อ๋ออ๋อ อ่าอ่าเบิ่งอีกแค่นึงพี่น้อง
เอาพี่น้องให้เพื่อนน้องเบ้าง
ก่อนที่จะล่ำลากันไปเดี๋ยวพี่น้องจะว่าให้ดูตัวเลขนิดเดียว
เห็นมั้เนาะพี่น้องเนาะเห็นมั้เนาะ
เอาเฝ้าแคปนะพี่น้องเฝ้าแคป เที่ยวนี้คือหลายตัวเนาะ
บ่หลายได้อครับก็แค่นั้นเอง
ปกติปกติจะมาสามตัว
กับ กับสามตัว
หางเดียวสองตัวหางเดียว
หางเดียว แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้
แต่ว่าแต่ว่าแยกมาบนรางอยู่
ล่าง กับแยกมา
เอา เอาโอเคเนาะ
ครับผม
อ่าครับ
ชัดเจนไหมเนาะพี่น้องเองนะครับสำหรับตัวเลข
พี่น้องเฮาก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปู่สถานธรรมปล่อยมาแล้วนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสนับสนุนการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับผม
ขอบคุณครับ
ถ้าบ่ถือก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่ถือก็จะว่ากันเพราะว่าได้มาตามนี้ก็นำเสนอตามนี้เนาะ อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผมฝากไปกินข้าวครับหิวข้าว
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม